ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับก็ วันนี้มารดน้ำนะครับ สูบน้ำ รด ไอ้ต้นไม้นะรดต้นไม้เล็กเนาะ นะครับ ก็ ยังไม่ได้ใส่สายยางนะครับ ก็ ตักรดเอา นะครับปล่อยไปตามร่องเนาะปล่อยไปตามร่องแล้วก็ไปตักรดเอาตามต้นนะครับ นี่ตัวนี้ก็เร่งไว้เบาๆเนาะน้ำก็ออก เยอะพอสมควรอยู่ ครับเร่งแรงไม่ได้เนาะเร่งแรงมันจะ ท่วมเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ก็เป็นปั๊ม3 นิ้วนะครับปั๊มเพลาลอยไม่มีหัวกะโหลกนะ ก็เอามา สูบน้ำครับวันนี้ สายเล็กนี่ผมก็ ต่อไปรดตรงนู้นนะ รดต้นไม้แถวนั้นนะ สายเล็กนี่ น้ำก็แห้งนะครับ ไอ้น้ำมันฝนไม่ตกเลยนะครับปกติเดือนนี้เนี่ยปีที่แล้วนะน้ำมันจะขึ้นข้างบนนี้เลยนะ นี่ท่วมข้างบนนี้เลย ขึ้นเลยฝั่งขึ้นมาเลยนะ แต่ปีนี้ดูดิครับอยู่ตรงนู้นในเดือนเดียวกันนะครับกับปีที่แล้วเลย ก็ปีนี้ถือว่าแล้งนะครับไม่รู้ว่า ข้าวจะงอกข้าวจะรอดหรือเปล่าเนาะปีนี้เดี๋ยวคอยดูกันนะครับ นะครับ ไปดูน้ำไหลกัน นี่ครับน้ำไหล นี่ครับก็สูบน้ำรดต้นทุเรียนนะ ไอ้ต้นทุเรียนผมมาปลูกทดลองไว้เนาะไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้เนาะเพราะเห็นเขามาปลูกแถวบ้านผมมันตายนะครับ มันตายผมก็ ลองเอามาปลูกดูเผื่อมันรอดเนาะถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะถ้าไม่รอดผมก็จะปลูก ไอ้ต้นอย่างอื่นไปเนาะนะครับจะเป็นมะพร้าวหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ว่าผมพอดีตรงนี้จะทำเป็นสวนอยู่แล้วเนาะนี่จะเป็นทำเป็นสวนแบบต้นไม้ทุกชนิดเนาะต้นไม้ผลไม้อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นพวกขนุนพวกเงาะพวก ทุกต้นนะครับมะม่วงที่ พวกกล้วยพวกอะไรทุกอย่างเลยผมจะเอามารวมกันไว้ตรงนี้เลยเนาะแบบว่าทำเป็นสวนนะครับ เป็นสวนมินิ <laughs> สวนมินินะครับ ประมาณไร่หนึ่งเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะเอาใส่ให้เต็ม ไม่ให้เหลือช่องโหว่ตรงนี้เลยนะครับแบบว่าให้เป็นต้นไม้ เป็นผลไม้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นสวนผักสวนอะไรทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับก็ แล้วที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ยังวุ่นวายกับไอ้ทำโคกนะทำโคกพวกนั้นนะครับ ได้วันละ2 โคก2 โคกทุกวันนะครับ 2-3 โคกเนี่ยแหละ นี่ตัวนี้ เร่งเบาโมเล่มันเล็กเนาะ ถ้าว่าเห็นว่าอย่างนี้นี่มันออกแรงนะครับ แรงมากเลยนะครับ เห็นไหมน้ำมัน เห็นไม่เต็มท่อนี่แต่ที่จริงมันแรงนะครับเพราะว่าท่อมันดิ่งลงมาเนาะ เนี่ยท่อมันดิ่งลงมาแบบนี้แล้วมัน น้ำมันจะเร็วเนาะไปเร็วแล้วมันจะไม่เต็มท่อนะครับ แต่ถ้าปั๊มกับท่อมันเสมอกันนี่น้ำมันจะมาเต็มท่อเลยนะครับแต่ตัวนี้ท่อปลายท่อมันอยู่ต่ำเนาะอยู่ต่ำกว่าปั๊มมันก็เลย ฝั่งนี้มันจะดึงมานะครับ ก็สูบรถทุเรียน ก็ไม่ได้ใส่สายนะ ปกติ ผมจะ เอาสายมาใส่นะแต่ตัวนี้ผมยังไม่มีงบซื้อสายนะ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบเป็นทางการเท่าไหร่เนาะ ก็คอยดูว่าต้นทุเรียนมันจะติดไหม ถ้าต้นทุเรียนมันติดราก แล้วโตนะผมก็ค่อยซื้อสายหรือว่าไม่ก็วางแป๊บไปเลยนะครับวาง ท่อสาย PE ไปเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงครับนี่ทุเรียนเล็กนะ นี่ต้น60 บาทนะครับ10 วันพอดี ครบรอบ10 วัน ยังอยู่นะครับ ที่ผมถ่ายวันนั้นเนาะ ตัวเดียวกันนะครับยังอยู่นี่ต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับตัวนี้เป็นต้นเดิมเลยนะตั้งแต่10 วันที่ผมถ่ายวันนั้นแหละนี่ตัวเดิมเลย ก็ยังอยู่นะครับเห็นเขาว่าเดือนหนึ่งขึ้นไปเนาะมันถึงจะแตกยอดนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหลังจาก1 เดือนขึ้นไป นี่ตัวนี้ต้น200นะครับ ตัวนี้ต้น200เนาะ แต่ว่าร้านเขาบอกว่าต้นเล็กๆมันจะติดรากเร็วกว่านะครับกว่าต้นใหญ่เพราะว่ารากมันออกใหม่เนาะตัวนี้มันรากมันแก่แล้วเขาว่านะ แต่ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจริงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมตัวนี้ผมมาลองอยู่ประมาณ5ต้นเนาะ เดี๋ยวเรามารอดูว่าไอ้ระหว่างต้นใหญ่กับต้นเล็กนี่ตัวไหนจะไปเร็วกว่ากันเนาะ นะครับ อันนี้ต้นหนึ่งนี่ตัวนี้ก็ต้น200เหมือนกันนะครับ นี่ต้น200สูงเสมอหัวเลยนะครับประมาณ150เนาะเมตร50นะครับเมตร50เมตร60เนี่ยแหละประมาณนี้แหละนะครับ ก็ใบเขียวนะ10 วันผ่านมาแล้วนะครับ ก็มีเพี้ยลงอยู่ตอนมาปลูกได้ประมาณ2 วันผมเอายามาฉีดนะมันก็หายไปเลยนะครับ ไม่นานน่าจะมาอีกอยู่ นะครับแต่รอดูก่อนตอนนี้มันยังไม่มาเนาะ นะครับเดี๋ยวไปดูต้นละ100นี่ครับต้นละ100ตัวนี้เป็นชะนีนะครับ นี่แต่ว่ายอดมันออกแล้วเห็นไหมนี่มันแตกยอดตรงนี้นะครับตอนแรกไม่มีนะ นี่ตรงนี้ไม่มีนะครับตอนแรก เอามาปลูกได้ประมาณ 4-5 วันมั้งมันเริ่มออกเนาะแต่ไม่รู้ว่ามัน จะทนหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นยอดปกติเขาว่าเดือนหนึ่งนะมันถึงออกนะครับ ปกติเขาว่าเดือนหนึ่งมันถึงจะออก นะครับแต่ว่าออกรากแล้วนะผมคุยดู ผมลองคุยดูต้นหนึ่งตรงนั้น มันมีรากออกมาประมาณตรงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าผมจะปลูกรอดไหมต้นทุเรียน นะครับระหว่างต้น200กับต้น60 บาทนะครับ แต่อากาศแถวบ้านผมดินแถวบ้านผมเป็นทรายเนาะไม่รู้ว่ามันจะ รอดหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูนะครับ คอยติดตามดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้น200เดี๋ยวพาไปดูต้น60ต้น60 บาทนี่ก็ต้น200นะครับนี่ต้น200ต้นนี้ออกรากแล้วนี่ผมคุยดูนะครับต้นนี้ออกรากแล้ว แล้วยอดก็แตกยอดออกมาแล้วเห็นไหมครับนี่แตกยอดนี่ยอดตัวนี้มันออกมาใหม่นะครับตอนแรกไม่มีนะครับ ก็ประมาณ10 วันเนาะมันเริ่มเห็นแล้วนะครับนี่ ก็ยาเห็นเขาว่าปลูกทุเรียนนี่ปลูกยากมากนะครับผมก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันติดตามดูนะครับเรื่อยๆว่าผมจะปลูกทุเรียนดินทรายเป็นไหม ก็พื้นที่นาเลยนะครับเป็นนากึ่งนากึ่งไร่เนาะมันจะสูงก็ไม่สูงจะต่ำก็ไม่ต่ำนะแต่ผมก็ยกโคกไว้เล็กๆนะครับ แล้ว ไอ้ถ้ามันติดรากดีโตดีนะครับผมก็จะมาขยายโคกออกให้มันใหญ่เนาะ นี่ต้น60 บาทเหมือนกันนะครับต้นนี้หักเนาะหักแต่มันไม่ตาย นี่มันหักตรงนี้นะครับต้นนี้หักแต่ว่า ใบยังเขียวสดเหมือนเดิมนะครับใบดำเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดู2 ล้านนะ ผมซื้อมาจาก2 ล้านนะครับ ไอ้ร้านหนึ่งอยู่ กันทรลักษ์นะครับอีกร้านหนึ่งก็ อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ผมไม่ขอบอกแล้วกันว่าเป็นร้านไหนเนาะ นะครับก็ นะมันมีหลายร้านเนาะผมไม่ขอบอกดีกว่าว่าเป็นร้านไหนนะครับนี่ ก็ต้น60นะครับตัวนี้ก็ต้นตัวนี้อีกร้านหนึ่งนะ นี่จากตรงนี้ไปนี่เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นอีกของร้านหนึ่ง นะครับ ทางนู้นพี่ผมก็ใช้บัวรดน้ำนะครับรดเอา นะครับก็รดซ้ำนะรดไปให้น้ำมันลดลงแล้วก็รดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับอะไรประมาณนี้นะ จะทำ แบบว่า น้ำมันไม่ซึมลงนะถ้าเราลดบัวเดียวนะครับต้องลดให้มันน้ำมันลดลงแล้ว ก็ไปลดซ้ำอีกนะครับให้น้ำมันขังไว้เนาะแล้วมันก็ลดลงอีกนะครับมันถึงจะเย็นนะ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูฝั่งนี้มั่ง ดูป่ามันครับ นี่ป่ามันฉีดปุ๋ยยูเรียไป ฉีดปุ๋ยยูเรียไปเป็นไงครับเริ่มงามแล้วประมาณเดือนกว่าๆเนาะ เดือนกว่านี่ เดี๋ยวผมบอกวิธีปลูกของผมก็คือ ไอ้นี่ครับ ผมตัดรากขดนะ ผมตัดรากขดออกแล้วก็ปลูกไม่ให้เบ้ามันจมลงไปเนาะผมจะไว้ประมาณนี้แล้วค่อยเอาดินใส่ไปทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยนะครับแบบ ให้มันอยู่แบบนี้แหละแต่ตัวนี้มันอยู่มา10 วันแล้วนะครับมันก็ยังอยู่นะครับยังอยู่แล้วมาดูครับ ที่ผมดีใจไปกว่านั้นก็คือมีรากออก นี่ครับตอนแรกไม่มีนะครับ ตอนแรกไม่มีสักรากเลยแต่ตอนนี้รากมันออกมาแล้ว นะครับดีใจมากเลยนะครับแต่มันออกมาเจอดินแบบว่าแปลก จากเดิมมันจะตายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ นี่ครับเดี๋ยวคอยดูว่าผมจะปลูกเป็นไหมถ้าเป็นผมก็จะเอาผลไม้มาปลูกให้เต็มเลย นะครับตรงโซนตรงนี้ผมจะปลูกผลไม้ให้เต็มไปเลยนะครับ ก็ นาก็ให้อยู่ส่วนนาเนาะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะครับอย่ารวมกันไปมั่วเนาะ นะครับเราแบ่งเป็นโซนไปนะครับ นี่ครับ น้ำราดระบบน้ำราด <laughs> ระบบน้ำราดนะครับ ท่วมแล้วเดี๋ยวน่าจะได้ดับเครื่องแล้วล่ะ นี่ครับ ก็มูเล่เครื่องมันเล็กไปหน่อยเนาะ ปกติมูเล่เครื่องมันต้อง8 นิ้วเนาะเดี๋ยวผมจะเอา8 นิ้วมาเปลี่ยนใส่นะครับ แต่ตัวนี้มันใช้วิ่งด้วยนะครับวิ่งหลังถนนด้วย ก็วิ่งมาสูบน้ำทุกวันนะครับ ก็ มันก็เลย ใช้ตัวนี้ล่ะนะครับจะเปลืองน้ำมันกว่าวินใหญ่หน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันใช้วิ่งด้วยไม่ขยันเปลี่ยนเนาะ นะครับไปหรือเปล่าน้ำตรงนี้ ไม่มีหัวกะโหลกนะครับ เสียงเครื่องก็จะจิก เสียงจะเขกขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะผมลองแหวนขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้เดินหอบนะ ไม่มีเดินหอบแต่ว่ามันจะเขกเพราะ ผมลองแหวนขึ้นมาไม่ให้ควันมันออกนะควันมันออกดำมากเลยนะครับ ลองแหวนขึ้นมา แต่ถามว่าตอบสนองดีไหมก็ปกตินะ เดินเบาได้ เห็นไหม ก็ตอบสนองเหมือนเดิมนะครับ เทรลเลอร์ก็ เดิมๆยังไม่ได้เสริมเหล็กอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะลดน้ำแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าจบคลิปแค่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ครับมีบรรยากาศแรงจัดเลยนะครับปีนี้ แรงมาก ต้นทุเรียนก็ร้อนจัดอากาศร้อนจัดต้นทุเรียนแทบตายเลยนะครับ ข้าวก็ดูดิของแต่ละคนเหลืองหมดเลยนะครับ ก็น่าจะได้ซื้อข้าวกินแหละครับปีนี้ <laughs> อันนี้ครับแถวนี้จะทำเป็นสวนทั้งหมดเลยฝั่งนู้นด้วยนะครับจะทำเป็นสวนทั้งหมดเลย เป็น ต้นผลไม้เนาะเป็นต้นขนุนต้นอะไรนี่พวกนี้เริ่มมาปลูกแล้ว นะครับจะทำเป็นสวนผสมไร่นาอะไรไปเนาะแบบหลายๆอย่างเนาะ ขอบคุณมากที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกับคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยก็ ใครที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ